ทดสอบฟูจิอินสแตนฟิล์ม ฟิล์มหมดอายุตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ฟิล์มฟูจิ เอฟ พี หนึ่งร้อยสี่ เหมือนกับฟิล์มโพลารอยด์ หนึ่งแพ็คมีสิบ
ชีต
ใช้ในสตูดิโอถ่ายภาพในยุค เก้าสิบ ใช้งานร่วมกับกล้องฟิล์ม สี่คูณห้า นิ้ว
สีหน้า เอ ทู
กล้องวิวทุกชิ้นแยกส่วนกัน ชิ้นนี้เรียกว่า ground glass เขาจะรับภาพจากเลนส์ด้านหน้า เหมือน viewfinder หรือจอ แอล อี ดี ประกอบแผงเลนส์
Z ศูนย์
ปรับโฟกัสอย่างละเอียด speed shutter รูรับแสง ขึ้นชัตเตอร์ เสียบแมกกาซีนโพลารอยด์ ปิดหน้าเลนส์ ดึง dark slide กดชัตเตอร์ ดึงโพลารอยด์ รอปฏิกิริยาเคมี สองนาทีครึ่ง มาลุ้นกันว่า มีภาพหรือมรณภาพ สู่ขิตไปแล้วครับทุกคน